สี่ วิธีคิดบวกและเปลี่ยนแปลงความเชื่อ หนึ่ง. รับรู้ตัวเอง ไม่ว่าตอนนั้นเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ หรือว่าเรากำลังมีความคิดอะไรอยู่ ก็แล้วแต่นะครับ มันคือการเท่าทันตัวเองครับ ถ้าหากว่าเราเท่าทันตัวเอง เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึก หรือว่าเปลี่ยนแปลงความคิดของเราได้ไวครับ ข้อ สอง ครับใช้การทดแทนความคิด ถ้าหากว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ ที่มันไม่ใช่เรื่องที่ดี หรือว่าเป็นการคิดลบนะครับ ให้เอาความคิดด้านบวกเข้ามาทดแทนทันทีเลยนะครับ เช่น ฉันทำไม่ได้ เปลี่ยนเป็นฉันจะทำมันให้ดีที่สุด หรือฉันจะลงมือทำมัน และทำให้รู้ว่าฉันสามารถทำได้ สาม ครับ ฝึกการทำสมาธิ meditation การทำสมาธิเนี่ยจะช่วยทำให้เรานะครับ อยู่ในจุดที่สามารถที่จะเท่าทันตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่แหละครับ สมาธิเนี่ยจะช่วยทำให้เรานะครับ อยู่ในจุดที่สามารถที่จะเท่าทันตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละสมาธิจะทำให้เรามีสติ อยู่กับปัจจุบันเท่าไวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ข้อ สี่ ครับ เรียนรู้จากความล้มเหลว อย่ามองว่าความล้มเหลวเนี่ยเป็นตัวตัดสิน ว่าคุณทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ แต่ให้มองว่าความล้มเหลว เป็นโอกาสทำให้เราได้เติบโตครับทุกคน